ถ้าใครกำลังหา coins ในเกม FIFA นะครับ ไปหาดูกันได้ที่ FIFA Coins Buy แล้วก็ใช้โค้ดของผม N94 จะได้ลดอีก 6% ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันทีไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับ Channel iNat94 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Luis Suarez ให้ดูนะครับ ผมซื้อมา 4.7 ล้าน ไม่ถูกครับ ไม่ถูก Luis Suarez แต่ 96 rating stat ติดคาร์ดวิ่ง 92 เลี้ยงบอล 98 ยิง 99 ครับ แล้วก็ส่งบอล 92 Physical ก็ 94 มันดูโหดนะครับ ดูดิ 90 หมดเลยอะแค่ defending แค่ 55 defending แต่เราไม่แคร์กันครับ defending มันเป็นกองหน้าอยู่แล้ว ก่อนเราจะไปดูว่า Luis Suarez เป็นยังไง เล่นยังไงในเกม FIFA 15 นะครับ ผมอยากขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่กดปุ่มไลค์ให้ผมในวิดีโอสุดท้ายของผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ด้วย ทีมของเขา 84 rating มีเบนเซม่า การ์เรฟเบล กองหน้า มอดริช เฮเซ โรดริเกส เจมส์ โรดริเกส เวล่า รามอส มาเซโล พีเค อัลเวส แล้วก็อีกากาเซียสอยู่ในโกครับ ก็โอเคอยู่ทีมเขานะ โอ้โห ชิบหายแล้วเบล Shit shit โอ้ มันเซฟได้ไงวะ ดู โอ้โห คริสเตียโนครับ ซัวเรสส่งบอลให้สวยงามมาก แต่เยี่ยมครับ ตีเสมอได้ละ ไปแล้วครับโด โอ้ shit ลุยส์ ซัวเรส มาแล้ว <laughs> มันทำแบบนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่ท่าของมัน มันจูบนิ้วอะไรของมันไม่รู้ แต่ซัวเรสยิง 99 ต้องอย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้ นี่ไงครับ สวยงามมาก ปัง ปั่นไซส์ลุยส์ ซัวเรส
12 seconds later.
ชิป โอ้มึงมองทำไม โง่ครับโง่ มาเซโลมองทำไม ผมถามหน่อย ทำไมมึงไม่เตะออกมองทำไม
12 seconds later.
ไปแล้วส่งให้โด คริสเตียโน่ครับซัวเรส assist อีกแล้วครับซัวเรส เฮ้ยชัน โอ้ โห92ขนาด92ยังไม่ทันบอลเมื่อกี้อะ เฮ้ย โอ้โหเกิดอะไรขึ้น ออฟไซด์ ไปแล้วครับโด ซัวเรส ซัวเรสส่งให้อีกแล้ว assist อีกแล้วครับซัวเรสยิงได้แค่นัดเดียวเองแต่มัน assist 3 โกลแล้วใช่ป่ะผมไม่แน่ใจนะครับ ไปนู่นแล้วครับ โอ้แรงเกินว่ะ เฮ้ย เอาดิ โด โอ้โด ลุยโอ้โหโดนเสา โดนเสาครับ2 ครั้ง ส่งให้โด โอ้แม่งจะส่งให้ซัวเรส ชิปหาพ่อทำไมวะ yes เกมแรกชนะไปแล้วเดี๋ยวผมขอไปเล่นอีกเกมหนึ่งครับกับลุยส์ซัวเรสมาเลยเกมต่อไป 85 rating อ๋อมีโดด้วยครับ normal Ronaldo Iron Robben Informula Modric Cruz Lam Piszczek Boateng Ramos Marcelo แล้วก็ Manuel Neuer ครับอยู่ในโกทีมมันก็โอเคอยู่อีกแล้วครับทีมที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่กะกะกันนะครับมันเก่งนะ โอ้มองดิ Diving Header โอ้ โอ้ no ส่งให้โด โดเมื่อกี้ดิสปิน หมุนอีกโด โอ้จัน โอ้ ไม่ให้ครับ โอ้ โอ้ my god โทนี่ครูสข้างซ้ายด้วยนะครับ มี 5 ดาว weak foot อะโทนี่ครูส ดูครับ ปัง โอ้โห นอยเยอร์นะครับ นอยเยอร์อยู่ในโกนะ นอยเยอร์นะ นี่อะนอยเยอร์ โอ้โห สวยงาม โทนี่ครูส
12 seconds later.
โอ้ย มึงได้บอลยังไงวะ โอ้โห แม่งฟุกขี้มากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห onside หรือเปล่า โอ้โห ซัวเรส นอยเยอร์ สวยงาม ลุยส์ โอ้ รามอสมันเร็วมากเลยอะ เซนเตอร์แบ็ก ซัวเรส ใครวะ ซัวเรส ซัวเรส แม่งนึกว่าไม่เข้า นึกว่า offside ครับโทษที แต่ผมนึกว่า offside อ่ะ ก็เลยไม่ได้ดีใจนะ อ๋อ ออนไลน์แพเพครับ แพเพมันอยู่ลึกเกิน โอ้โห
12 seconds later.
ลุยส์ ซัวเรส ลุยส์ ซัวเรส 80 นาที 3-3 Come on Come on ลุยส์ ซัวเรส สวยงามครับ ball control ไป โอ้ จาน เป่าทำไมวะตรงนี้ โอ้ ชิบหาย What the fuck ดูดิครับ มันยิงแค่ 6 นัดเอง ผมยิง 11 แต่เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ ต้องยิงเข้าอีกโกนึง Come on, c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 ome on. โอ้โห แม่งยิงดิวะ
12 seconds later.
Oh yes, Suarez, Luis Suarez เข้าได้ครับ แคบขนาดนั้นยังเข้าอยู่ 99 ยิงไง นี่ไง Come on ไปจุดโทษครับ ไปจุดโทษเกมนี้ มา come on
Begin here. Here comes the first penalty taker. And he's put it away.
yes ไปทางไหนครับ ไปทางไหน
Goal!
โอ้ ไปตรงกลาง
And it's put in by Cristiano Ronaldo.
Come on ตรงกลางอีกแน่นอน หรือว่าไปขวา
That's a fine penalty
โอ้ ตรงกลางบอกแล้ว
in these circumstances.
โอ้โห มันไม่ไปกลางหรอก ผมว่า
Oh, that's what we've come to see. That's a good penalty. These shootouts are interesting.
Come on
Sure, from the spot is the toughest moment, really.
ต้อง เข้าครับต้องเข้า
He's got to score, otherwise they're beaten. He scored! The
ต้องเซฟให้ได้
ultimate pressure now.
Come on.
Easy, doesn't it? But believe me, it's not.
Too high, not by much, but too high.
โอ้ yes ไม่เข้า
Good effort, and it's a sloppy one, really.
ไม่เข้า
What a good way to score.
yes
The match on the line.
โดนคาน ผมไปถูกแล้วนะแต่มันโดนคานอยู่ดี
Fails to score, they'll lose it. Goal!
Come on.
And Neuer, brilliant save.
แม่ งผมว่าแล้ว
And it is down to him.
ชิปหาย
Brave for volunteering, stepping up to the mark.
That's
โอ้โห What Suarez ยิงเข้า 3 โกครับ ไม่เป็นไรแพ้เกมนี้ ไม่น่าแพ้นะครับ แม่งไม่น่าแพ้จริงว่ะ แต่เกมบอลครับ เกมบอลก็แบบนี้ Suarez 3 โก ผมยิงเล่นดีกว่าเขาตั้งเยอะนะ แม่งดูเดี๋ยวมันยิงแค่ 6 นัด ยิงเข้า3ยิง 3 ครั้งตรงกรอบ ผมยิงเข้า 8 ครั้งตรงกรอบอะ Team of the Season Luis Suarez เก่งมากครับ แต่ราคามันทำให้คนอาจจะซื้อมันไม่ได้ครับบางคน เพราะ 4.7 ล้านมันเยอะมาก แต่ถ้ามีใครมีเงินซื้อมันได้นะครับ ไปซื้อมันเลย เล่น Suarez กับโรนัลโดกองหน้า ผมบอกให้เลยโหดแล้วก็โกงครับอย่างกับดุมเบียกับอีบาโบเลยแต่เก่งกว่าเยอะ 2 คนนี้ ผมคิดว่าผมจะทำอย่างกับ Squad Builder ให้ทุกคนดูอีกครับ เพราะทุกคนชอบที่ผมทำ Squad Builder แต่ ผมจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับซีรีส์ใหม่ผมคิดมาก็แปลว่า ให้ทุกคนส่ง ทีมให้ผมมาเล่นแล้วผมจะจัดให้เล่นให้ดูครับอย่างกับทีมที่ทุกคนมีตอนนี้ อย่างกับทีมอะไรก็ได้ที่มีตอนนี้ผมยังไม่เคยได้เล่นกับทีมนั้นผมจะจัดแล้วก็ลองเล่นกับทีมนั้นดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างใน FIFA 15 ก็แบบนี้ครับถ้ามีใครเล่นเกมฟุตบอลหรืออะไรนะส่งรูปมาให้ผมส่งรูปทีมของคุณอะมาให้ผมแล้วก็ผมจะทำทีมแบบคุณแล้วก็จะไปลองเล่นในเกมดู ว่าทีมของคุณจะเก่งหรือไม่ครับก็เนี่ยครับซีรีส์ใหม่ของผมส่งรูปมาให้ผมได้เลยครับแล้วผมจะจัดให้ดูอย่าลืมนะครับก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยแล้วก็ติดตามฟีฟ่าวิดีโอของผมได้นะครับข้างล่างแล้วอีกอย่างหนึ่งครับขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับที่กดปุ่มไลค์ให้ผมในวิดีโอตอนสุดท้ายอ่ะแล้วมาพบหาผมได้ครับที่เพจ iNat94 ลิงก์ก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันครับแต่สำหรับวันนี้ผมลาก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ